สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวชมที่ภูมิภูเบศร ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพ ที่น่าสนใจมากๆและอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ ภูมิภูเบศรตั้งอยู่ที่ตำบลบางเดชะ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ริมถนนเส้น สามหนึ่งเก้า หาง่ายมากๆ เดินทางสะดวกสบาย ประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย การเรียนรู้เรื่องการพึ่งพาตนเอง ด้านสุขภาพเป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ เราสามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ภูมิภูเบศรแห่งนี้นะครับ สถานที่สะอาดสวยงาม จัดแต่งสวนเป็นหมวดหมู่ของสมุนไพรตามกลุ่มที่รักษาอาการต่างๆ เช่นโรคทางเดินอาหาร รวมทั้งสมุนไพรพื้นถิ่นและสมุนไพรชื่อแปลกๆหาดูได้ยากอีกมากมายเลยนะครับ นอกจากนี้ภูมิภูเบศรยังมีบริการที่พัก มีห้องประชุมสำหรับจัดเลี้ยง จัดสัมมนา ในพื้นที่ยังมีพิพิธภัณฑ์หมอพลอย ให้เราศึกษาเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับยาโบราณ การรักษาตำรับไทยโบราณที่หาดูได้ยากมากๆแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ ลองมาดูความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวที่ได้เคยไปเที่ยวชมที่ภูมิภูเบศรมาแล้วกันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง สมุนไพรไทยใช้ดีอย่างปลอดภัย ไม่มีสารตกค้างเหมือนยาปฏิชีวนะต้องมาที่นี่ มีกาแฟและอาหารผสมกัญชาให้ลองชิมด้วยครับ ความคิดเห็นที่สอง สถานที่สะอาด สะดวกสบาย เดินชมอาคารความรู้เกี่ยวกับยา มีน้ำสมุนไพรให้ได้ดื่มบำรุง มีบ่อใหญ่ๆให้เด็กได้ให้อาหารปลา เราไปตอนใกล้ปิดแล้ว ไม่แน่ใจว่าถ้าเวลาปกติจะมีกิจกรรมอะไรอื่นๆไหม ความคิดเห็นที่สาม เข้าชมฟรี สถานที่ดีที่หนึ่งของปราจีนบุรี เจ้าหน้าที่ดูแลดีค่ะ ความคิดเห็นที่สี่ สถานที่ประวัติศาสตร์ของหมอยาไทย มีทั้งความรู้และเครื่องดื่มจากสมุนไพรจำหน่าย มีสินค้าของอภัยภูเบศรลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลก็มีขาย มีบริการเช่าห้องประชุมกับที่พักด้วย ความคิดเห็นที่ห้า เรียนรู้สมุนไพร ธาตุเจ้าเรือน ลานจอดรถกว้างขวาง มีป้ายให้ความรู้เยอะแยะ ความคิดเห็นที่หก สถานที่จัดแสดงอุปกรณ์การปรุงยาไทยแผนโบราณ รวมถึงจัดจำหน่ายยาสมุนไพรไทยแผนโบราณอีกด้วย และเป็นสถานที่เหมาะสำหรับพักผ่อน ความคิดเห็นที่เจ็ด มีโซนที่พักเปิดบริการด้วย ราคาไม่แพง เรียนสมุนไพรไปด้วย เจ้าหน้าที่น่ารักเป็นกันเองมาก ความคิดเห็นที่แปด เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางแพทย์แผนไทยที่บรรยากาศดีมาก มีผลิตภัณฑ์ยาจากกัญชาที่คุณหมอทำออกมา สามารถซื้อกลับบ้านได้ ความคิดเห็นที่ เก้า กาแฟกัญชาอร่อยกลมกล่อมมีสถานที่ให้เดินดูเป็นความรู้เรื่องสมุนไพร แถมมีห้องพักรายวัน คืนละ เก้าร้อย พร้อมอาหารเช้าให้ด้วย ครบเครื่องครบครันดีจริงๆ บรรยากาศก็ร่มรื่น ความคิดเห็นที่ สิบ แหล่งการเรียนรู้เรื่องการใช้ยาแผนโบราณ ประวัติเป็นมาของหมอพลอย เป็นหมอในหลวงสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ หก ตั้งแต่อดีตการ ยาแพทย์แผนโบราณ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกๆความคิดเห็นนะครับ หากท่านใดที่ผ่านไปทางจังหวัดปราจีนบุรีก็ขอเชิญแวะพักจิบกาแฟ หรือแวะเที่ยวชมศึกษาความรู้ด้านแพทย์แผนไทยกันได้ ท่านอาจจะได้ยาดีติดไม้ติดมือกลับไปใช้ กลับไปฝากญาติผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ